ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้ยังไงคะ เปิดอีกแล้ว
เปิดอีกแล้ว
ค่ะ
ก็คือเปิดตัวเรื่อง Mr. Fanboy
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง ฉันถามเขาทำไมล่ะก็ต้องตอบใช่ไหมล่ะก็ดีใจมากก็บวงสรวงแล้วก็ได้เวลาเริ่มต้นของแฟนบอยแล้วแหละว่าแบบว่า จริงๆก็มีการทำงานกันมาอย่างต่อเนื่องแต่วันนี้ก็ได้โอกาสในการเปิดบวงสรวงแล้วก็แถลงข่าวให้ทุกคนได้รู้ว่าแฟนบอยจะเริ่มแล้วนะ
หลังจากที่คุณป้าโดนกดดันมา พักใหญ่ การเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างคะ
การเตรียมตัวก็จริงๆก็ทยอยเตรียมตัวมาหลายเดือนเหมือนกันเพราะว่าบทแฟนบอยเนี่ยจะต้องแบบ บทแฟนบอยเข้มข้นมาก
ค่ะ
มันเลยจะต้องแบบทำการบ้านเยอะมากแล้วก็ทยอยทำการบ้านให้ส่งน้องเรียนเวิร์กช็อปเนาะเพราะว่าก็ติดถ่ายอีกเรื่องแล้วก็เลยส่งให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ของกล้า สอนน้องๆทุกคน เนาะก็เตรียมตัวกันมาอย่างดี
ครับ
หนักใจอะไรที่สุดคะในเรื่องนี้เราหันลงหันซ้ายหันขวา
หนักใจก็คือ
เราหันซ้ายหันขวา
ไม่หนักใจนะแอบมั่นใจด้วยซ้ำ
เออ
เนาะนักแสดงแบบแอบมั่นใจนักแสดงเพราะว่าก็มีการแบบเตรียมตัวก็ว่าเรา
ครับ
เสียง ไม่ได้โกหกนะคะไม่ได้โกหก
ตื่นเต้น
แอบเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็เตรียมความพร้อมมาอย่างดีจริงๆก็อีก น่าจะนับเป็นวันได้เนาะเราก็จะเปิดกล้องแหละ
อ่า
เสน่ห์ของเรื่องนี้อยู่ตรงไหนคะ
ก็ว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องของความแบบคำพูดแซ่บๆใช
อุ้ย คำพูดใครแซ่บสุด
่ คำพูดใครแซ่บสุด
อุ้ย
แซ่บหมดเลยอยู่ที่ใครจะเริ่มแซ่บตอนไหน
อ่า
spoil
เออ
อยู่ที่ว่าใครจะเริ่มแซ่บตอนไหนนะ หลอกได้ไหมนะ ก็ไม่น่าหลอกเพราะมันมีสิ่งนั้นอยู่ในนั้นด้วย
อ่า
แล้วก็ คิดว่าก็จะเพิ่มทวีคูณความแซ่บเวลาเราแบบเวลาเราเล่นทุกคนได้ดูทุกคนจะแบบ โอ้โห ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
มันแค่พี่แค่คำพูดหรือว่ามีการกระทำด้วยคะในเรื่องนี้
ก็คำพูดด้วยการกระทำก็น่าจะมี
โอ้ ย
เพราะการ กระทำมาก่อนแล้วค่อยมีคำพูด
อ่า
จบได้สวยแม่เกือบเขวเมื่อกี้
อ่า
ผมคิดตามอยู่เมื่อกี้
ก็คิดว่ามันก็เรียกว่าเรียกความแซ่บเนี่ยเรียกว่าความเข้มข้นดีกว่า
อ่า
เพราะว่ามันเข้มข้นมากตอนน้องอ่านบทอะวันหนึ่งเราอ่านบทได้ไม่เกินแบบ2ตอนอะเหมือนอ่านด้วยกันอะอ่านได้ไม่เกิน2ตอนเพราะว่ามันหนักมากเนาะ
อืม
ก็คิดว่าเรื่องนี้จะเป็นโรแมนติกดราม่า แอบใส่ comedy เล็กน้อย
เออ
ใส่โรแมนติกเยอะๆ
อ่า
แล้วก็ใส่ดราม่าเยอะๆด้วย เพราะฉะนั้นแต่ว่าไม่มี based on true story ของใครนะคะ ไม่มี
เราพูดไว้ก่อนเลย
ไม่มี
คือใครจะจับโยงอะไรค่ะ
ใช่ไม่มีใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่เอาหมายสารและไม่เอาอะไรทั้งนั้นค่ะ
ใช้จักรยาน
บอกตั้งแต่วันบวงสรวงเลย
ใช่ว่าเป็นเรื่องของใครก็ไม่รู้
อ่า
แต่งขึ้นมาใหม่
เราต้องใช้คำว่าอ่านแฮชแท็กเอาดีกว่า
เอาล่ะ
ไม่ใช่
แม่อุตส่าห์โยนออกไป
ไม่ใช่แบบไม่ใช่ ก็คือถ้าสมมุติว่า Fanboy on EP 1ก็ให้ไปดูแฮชแท็ก fanboy EP 1เอาว่าแบบเขาคุยอะไรกัน
แฮชแท็กอย่างเดียว
ไม่ได้หมายถึงแบบจู่ๆใส่แฮชแท็กปึ้งพูดถึงเรื่องนี้
เราไม่แฮชแท็กอย่างเดียวเราไม่แท็กหาใคร
ใช่
ไม่แท็กหาใคร ไม่โยนหาใครและไม่มีใครอย่าโยนมา
ไม่พลาดพิง เออ
กลัวกลัว
ครับ
ขออนุญาตถามน้องแพทก่อนแพทเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สองของผมแล้ว
ครับ
ก็ เป็นแบบ จริงๆคือจริงๆเป็นตัวละครที่ไม่มีในนิยายด้วย ก็ อยากให้ทุกคนรอลุ้นกันนะครับว่า ตัวละคร คานเนี่ยตอนแรกชื่อไทยครับแต่ว่าเปลี่ยนพี่ก้าเห็นแบบน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นคานดีกว่า แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามเขาว่าตัวละครเนี้ยจะมีบทบาทยังไง แล้วก็แบบส่งผลยังไงต่อเนื้อเรื่องครับผมแล้วก็เข้ามาเนี่ยเขามาทำอะไร
แล้วตัวละครนี้มีข้างๆไหมคะ
ครับ
ของเรื่องที่สองเรื่องแรกเราไม่มีแต่เรื่องนี้เรามีข้างๆไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เขาสามารถเปลี่ยนฝั่งไปยืนฝั่งอื่นได้ไหม หรือเขาต้องยืนคู่อย่างนี้
ก็อาจจะได้ อาจจะเปลี่ยนฝั่งได้
โอ๊ย เราจะเปลี่ยนฝั่งเหรอพี่เลย เราจะไปยืนฝั่งนู้นเหรอ
อาจจะหรือเปล่า
หนูมันเป็นละครลูก
ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
แต่หนู
คนอาจจะเป็น
เสียงในหัวคือหนูพูดป๊อปป๊อปป๊อป
inner ออกมา
หัวในหัวหูไปถึงริวเลยนะ
ใช่
เรื่องนี้น่าเป็นห่วงไหมคะเพราะหลายคนหลายจะเป็นห่วงว่าเอ้ยจะเกิดแบบหูเดินรอบกองอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ให้
ต้องมีกฎไหมคะ
เอาจริง ไม่มีกฎอะไรแต่ว่าก็ให้เป็นห่วงกันเองเถอะค่ะ เพราะว่า
ใช่
อะไร
อะไร
เจมอยู่กับพี่
อะไรเซฟอ่ะเซฟอยู่ด้วยไม่ได้เหรอ
เจม ดูข้างหลัง เขาหัวขนาดนั้น
แล้วเรื่องนี้จะยากไหมแพทเรื่องที่สองแล้วยากไหม
ผมว่ายากนะครับ ยากกว่าตอนกินฟ้าแล้วก็ทั้งตอนที่แบบไปแบบในเขมจิราด้วยครับว่ายากกว่า
ต้องฝากไว้ไหมฝากเรากับพี่ดิวไหมหรือยังไง
อืม ฝาก
เอาเลยลูกหนูจะทำตามใจหนูแม่ไม่ห้าม spoil เลยทั้งนั้น
ฝาก ตัวละครไทยแล้วก็ฝากแพทจิแล้วก็ฝากพี่ๆ Mr. Fanboy ทุกคนด้วยนะครับ
เพราะในกองจะมีคนดูแลดี
ใครนะครับ
ใครนะครับ
พี่ไงเดี๋ยวพี่ดูแพทจีได้
แกอันนี้ไม่ได้งอนกันอยู่ใช่ปะ
เออ
โอเค งั้นไม่รู้
นี่วิ่งก่อนพอดีใช่ไหมลูก
ไม่มีอะไรครับ
ในกองจะสงบสุขใช่ไหมลูก
สงบมากๆเลยครับ
ก็นิดนึงเนาะน้องแพทตอนนี้มี ป่วยนิดนึงก็
เดี๋ยวอาจจะขอ
เนาะ
ให้เราไปพักก่อน
ไหวไหม
ไหวครับ
ไหวอ่ะยังไหวยังใจสู้อยู่ยังใจสู้
ไหวไหมลูกโอเค
ประคองไว้ลูกประคองไว้
มีคนดูแล
ใช่ใช่มา
อ่ะแล้ว นอกจากคู่นี้คู่อื่นกล้ายังไงคะ
คุณน้องเจมส์ก่อน
อ่ะเจมส์ก่อน
ครับผมเจมส์นะครับผมรับบทเป็นนายครับผมก็ ถ้าตามเรื่องย่อก็คือเหมือนเป็น คู่จิ้นที่มีกระแสที่มีกระแสแรงกับเติร์ดนั่นเองใช่ครับผมเติร์ดก็คืออู่นั่นเองครับผมก็เรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่ครูก้าพูดเลยครับว่าเข้มข้นมากมากแล้วแบบมันเป็นเนื้อเรื่องที่เราทั้งหมดรู้สึกค่อนข้างที่จะชอบแล้วก็อินกับมันมาก ๆด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใกล้กับสายงานอาชีพของพวกเราด้วยอะไรเงี้ยครับผม
คือแบบว่าพี่เตรียมแฮชแท็กแล้วนะ
อ่ะ
ไลน์ก็รักหรือเปล่า
พี่ยังไม่
แฮชแท็กไว้ที่พี่เจมส์เลยไลน์ก็รัก
เอาหรอ
ไลน์หรือเปล่า
อาจจะยังไม่ร้ายแบบจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าตัวละครทุกๆตัวที่อยู่ในเรื่องครับมันมีเหตุและผลหมดเลยใช่
ไม่มีตัวร้ายในเรื่องนี้
เพราะหลายคนก็จะบอก
แล้วก็ไม่มีตัวดีด้วย
ใช่เดี๋ยวพี่รอดูเลย
เรื่องจริงนะ
อันนี้เรื่องจริงนะ
การจะ ดุแพ้ไอ้ดุเซฟไว้ยังไงหันหน้าแล้วดุได้เลยไหม
อันนั้นแล้วดูได้เลยไหม
สู้ๆนะครับพี่ก็เป็นแบบนี้แหละตอนช่วงแรกๆอ่ะ หยอกอันนี้หยอกอันนี้หยอกไม่จริงไม่จริง ไม่คืออยู่ในเรื่องก็ ผมก็จะนั่นแหละครับถ้าใครอ่านนิยายของ Mr. Fanboy ก็จะรู้ว่าเป็นยังไง
เหมือนเปิดกล้องเลยเมื่อกี้เหมือนเปิดกล้องแล้ว
ผมจะเก็บซีนนี้เอาไปฉาย จริงทุกคนจะได้ออกกล้อง คนถามคำถามด้วย
บอกว่า ต้องฟิวไหมคะต้องฟิวพี่เจมไหมคะคุณก้าว่าแบบ inner มันต้องมาแรงขนาดไหน
เอาจริงๆทุกคนจะคิดว่าแบบ inner ตรงนั้นแรงใช่ไหมก็มันเหมือนเจมส์แต่จริงๆไม่ใช่นะหมายถึงว่าเจมส์อาจจะเล่นแรงแล้วเจมส์จะรู้สึกบันยะบันยังตัวเองหมายถึงว่าเจมส์จะรู้สึกว่า พี่มันพูดได้เหรอวะพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าแกละคร แกตัวละครพูดไปเลยเพื่อนอะไรเงี้ยก็ ทุกคนจะคิดว่าอันเนี้ยเหมือนเจมส์แต่ก้าวว่ามันไม่เหมือนเลยตอนของก้าวรู้สึกว่าตัวละครกับเจมส์ห่างกันเยอะมากเพราะว่าตัวละครของเจมส์นั้น เพื่อหนู for you
ถ้าพูดถึงความเผ็ดในเรื่องพี่เจมส์จะเผ็ดแค่ไหน
อะไรนะ
ถ้าเราพูดถึงความเผ็ดในเรื่องพี่เจมส์จะเผ็ดแค่ไหน
เผ็ดเท่ากันทุกคนเชื่อกันไหม จริง
หน้าซื่อๆใสๆอย่างนี้ก็คือเลยเหรอ
ในลองดิลูก
อ่ะ
พอน้ำจิ้ม
โอเคน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
อ่า
อยากรู้ว่าเรื่องนี้พี่เจมส์จะมีคู่ไหมหรือว่าจะปล่อยให้เขาเหงา
อุ้ย
เดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย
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 นะ
ก็ถ้าเจมอ่ะ ยังไม่หามาให้แม่
ไม่ถ่ายเอง
แม่ก็ไม่มีให้
ก็มันไม่มีใครมา
แบบว่าเพราะช่วงนี้ผมก็มีคนกดโหวตมาเยอะเหมือนกัน
กดโหวต
ใช่เหรอคะมองไม่เห็นอะไรเลย
เอ้ย เราไม่เห็นเลยใช่ไหม
ไม่ก็แบบว่าจริง ๆ แล้วคือ จะพูดไงดีแบบเวลาใครจะเข้ามาก็จะมีแบบสามทหารเสือของค่ายก่อน ใช่เป็นการ
พูดถึงใครอ่ะพี่เจมส์
อ๋อคือเป็นบุคคลที่ห้ามเอ่ยนามเลย จริง ๆ คือคำว่าสามทหารเสือคือแบบว่าเขาจะคอยดูคอยแบบปรับ mindset หรืออะไรก็ตามแต่ เพราะว่าการที่แบบว่าจะมีใครมาเล่นคู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันต้องแบบมันต้องเชื่อใจกันในการเล่นอะไรเงี้ยครับใช่แล้วผมก็เลยรู้สึกว่าแต่ตอนนี้ก็ยังโฟกัสกับการเป็นนายในแฟนบอยก่อนใช่ผมใช่
อ่ะคู่นั้นนะคะ
ครับผม
ก็ข้างในลูก
โอเค
พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
น้ำตากับหมีจะร้องแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งร้อง ครับผม
เออกลัวลูกโดนดุ
คือเอาจริง
ยิ้มอะไร
ผมว่าน้ำตาในเรื่อง อาจจะไม่ได้มีแค่พี่นายก็ได้นะ ที่ทำ
มีคนทำให้หนูร้องไห้นอกจากพี่นายด้วยเหรอ
ไม่รู้ผมพูดไปงั้นแหละ
ไม่มีนะ
อย่าหลอกตัว
พี่ออฟไง
ฮะ
พี่ออฟ
พี่ออฟทำไมอ่ะ ดุ
ยังไม่มีที่ถามได้ว่าแต่ละตัวละครมีความแบบมีความแซ่บมีความเผ็ดอะไรเงี้ยแล้วอย่างแบบเซฟอย่าง แพตตี้เราสามารถใส่เพิ่มไปได้ยังไงคะเพราะดูท่าแล้ว
จริงๆอ่ะหนูคิดว่าเรื่องนี้เป็น survival ทุกคนจะต้องเอาตัวรอดในวงการบันเทิงพี่ๆน่าจะรู้ว่าวงการบันเทิงมันก็สนุกสนานอยู่ พอสมควรเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะมันคือการ survival แหละคือการแบบก้าวขึ้นไปคือการแข่งขันมีทั้งคนที่คอยอุปถัมภ์แล้วก็มีคนที่คอยที่จะแบบ เข้าใจผิดอยากก็จะไม่ค่อยเรียกในเรื่องนี้ว่าเขาจะค่อย มาทำลายอ่ะเพราะว่าในวงการเราก็ไม่ได้มาทุกคนเตรียมตัวมาทำลายอะไรขนาดนั้นแต่ว่าทุกคนมาเหมือนมาด้วยความเข้าใจผิดบางอย่างในการพูดต่อในการใช้ข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเยอะในเรื่องนี้ แล้วถามว่าใส่แซ่บๆยังไงลงไปในนักแสดงทุกคนก็เลยย้อนกลับไปว่ามันคือการแบบเอาตัวรอดของทุกคนที่จะต้อง ไม่โดนอะไรทั้งนั้น ต้องก้าวขึ้นไปข้างบนเพราะว่านักแสดงทุกคนมีแบบทีมงานที่จะต้องดูแลแล้วก็ทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะเอาตัวรอดในรูปแบบนั้น
แล้วคือเรื่องนี้ปู่กับเซฟจะมาเป็นคู่หลักแล้วต้องแบบบิวเขายังไงบ้างคะ
ไม่เห็นต้องบิวอะไรเลยค่ะ
อุ้ย
เอ้ย
ทำไมอะคะ
ไหนทำไม
เหมือนแกบอกหมดแล้วแกยิ้มบอกทุกคนหมดละ
อ่า
พูดมาอย่างนี้อย่างเดียวพูดมา
หนูว่าไง
อ่า
คือ อันเนี้ยคืออันเนี้ยที่รู้สึกนะคือมันเหมือน ตอนเปิดอะ
พูดได้
เอาพอดี
อย่าโอ้ไม่เอาดีกว่า
โดนจนหลอนไปหมดแล้ว
cancel เลยดีกว่าเพราะว่าอู๋กำลังจะพูดหมดแล้วล่ะ
โดนจนแบบ
อะไรที่เป็นบทไม่ต้องเอาออกมา
อ๋อไม่บทไม่บทไม่ใช่บท
ไม่หมดได้ไม่หมดได้
อ่า
รู้สึกว่าแบบไทม์ไลน์ผมกับน้องอะไรเงี้ย
อืม
ที่ตั้งแต่เข้ามาอยู่ด้วยกันเลย
อืม
จนถึงตอนนี้คล้ายๆกับ เรื่องนี้
อ่า
อันนี้พูดได้
ได้
อ๋อ relate เลยเหรอ
relate อยู่
relate อยู่ครับ
เลยเหรอ
ใช่ครับใช่แต่ว่าเอาจริงก็ไม่ได้ทั้งหมดแต่ว่ามันก็จะมีเขาเรียกว่าภาพที่มันใกล้ๆครับผมใช่
ก็คือเดี๋ยวรอดูว่าเรามันจะ relate ยังไง
อ่าใช่
ใช่
มาคุณจินคะยังไงครับเรื่องนี้พร้อมดูแลใครไหมลูก
ครับผม จะดูแลไหมนะ
ตั้งแต่ตาไปไหนตอน
ดูแลตอนนี้
จริง ก็พร้อมตลอด
อ่า
แต่ถ้าดูแลหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
ตอนนี้ก็ต้องดูแลใช่ไหมลูก เดี๋ยวฝากก็มาเป็น
โอเค
ฝาก
เดี๋ยวเขาฝากก่อนอยากให้มันสามารถน้องๆแบบช่ำๆต่อนะ
อืม
โอเค ฝาก Mr. Fanboy ด้วยค่ะเร็วๆนี้ก็จะเปิดกล้องแล้ว แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยดูแล้วก็อาจจะแบบช่วยเป็นกำลังใจในตลอดการถ่ายทำซึ่งจริงๆแล้วก็ว่ากำลังใจเหล่านั้นก็เป็นสิ่งสำคัญกับนักแสดงมากๆ แล้วก็ทีมงานด้วย ก็คิดว่าเราจะทำอย่างเต็มที่เลย เพื่อให้ทุกคนแบบได้รสชาติใหม่ๆของมันดีเวิร์ค
ครับ
เนาะก็คือ เข้มข้น
อืม
สีแซ่บ
อืม
รักสุด
อืม
สายแก่เก่าไหม
แฮชแท็กว่าอะไรดี
ๆแซะแกะเก่า
อืมสายแก่เก่าด้วย
แฮชแท็กว่าอะไรดี
แฮชแท็กว่า รีบเปิดกล้องเถอะ คืออยากลองดูแล้วคือตอน
อยากเปิดกล้อง
เออผมอยาก
นี้ก้า มีคิวเปิดกล้องแล้วแหละ
อืมใช่ครับ
ใช่ไหมแต่ว่าก้ายังรู้สึกว่าเดี๋ยวลองเปิดกล้องหนึ่งคิวก่อน แล้วก็ลองออกกล้องก่อนเอ้ยออกกล้องว่ะออกกองก่อน แล้วดูว่าแบบ character เสถียรไหมเพราะว่ามันแอบยากจริงๆ ตัวก้าก็คิดว่ามันยากจริง ๆ เพราะฉะนั้น ก็คิดว่า อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เยอะๆเลย
ครับ
เร็วๆนี้ ปีนี้ได้ดูแน่นอน
อ่า
ว้าปีนี้ได้ดูแน่นอน
เนี่ยมาจาก
แต่พยายามทำเต็มที่
คำพูดพี่ก้าแล้วเซฟไม่ได้ spoil อะไรทั้งสิ้น
ห้องดำหลายรอบเลยล่ะ ในรอบเดือนเนี่ย
ชมพูบ้าง
กองนี้น่ากลัวมากว่าจะเป็นห้องดำ
ถ้า ต้องแบบ
ทั้งดำทั้งชมพู
ก็ทำ พี่ออฟ renovate ห้องดำไว้เลยนะคะ คิดว่าได้ใช้
อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น
ห้องใหญ่ขึ้นไหม
Mr. Fanboy อย่างนี้
ห้อง Mr. Fanboy เหรอ
เออ
ก็ใกล้จะเปิดกล้องแล้วเนาะก็ประจวบเหมาะกับอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังจับติดกล้องแล้ว แล้วก็ทุกอย่างก็
อืม
run ก็คิดว่าก็วางแผนทุกอย่างมาดีมาก แล้วก็ไม่กระทบกับอะไรเลย
อืมอืม
ก็ไม่ต้องห่วงได้ดูปีนี้แน่นอน
ได้ดูปีนี้แน่นอน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครั
มา insert ขอ
บ
insert แบบรีบๆหน่อยนะสั้นๆนะ
ขอบคุณครับ
ยืน รอค่ะ อ่ะคุณไม่โกงนะ
ฝั่งนี้หน่อยนะคะ
แมว
ต่อค่ะ
อ่ะ
โอเคนะหนึ่งสองสาม โอเค ขอห้องกลาง
โอเค นะ ตอนนี้ขายคุณกินละ เริ่มโอเค
อ่ะ โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวพี่
เดี๋ยวพี่เจมอยู่อย่างนี้ก่อนที่แพทกับพี่ยูจิน ไปถ่ายรูป
เดี๋ยวพี่อู๋เซฟไปกับไอ้
พี่เซฟไปหาไอ้
ก่อน